สวีดัสสวัสดีครับ อยู่กับอดิศรนะฮะ อี พี ที่สองครับนะฮะเช้านี้นะครับ ก็หลังจากที่ทำภารกิจนะครับ ในส่วนของการใส่บาตรเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ข้าวยังไม่ได้กินนะฮะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเตรียม อ่าไปเล่นกับเด็กๆก่อนพี่ๆนะฮะว่าเด็กๆน่ารักมากเลยนะครับ ตัวเล็กๆนะฮะตัวเล็กๆลืมตาได้แล้ว หลังจากที่อาทิตย์ก่อนนะฮะที่เรามานะครับนะยังลืมตาไม่ได้เลย นะตั้งแต่คลอดนะครับ ตั้งแต่วันที่เก้า เก้าเดือนนี้เก้ากรกฎานะครับนะ นี่ เดี๋ยว นะฮะผมซื้อนมมาพี่ๆซื้อนมมา ผมจะจะฝึกให้เด็กๆหัดกินนมนะฮะกล่องนะฮะ เพราะว่าเด็กๆลืมตาได้แล้วนะครับ เมื่อวานนี้ผมลองเอาให้กินดูตอนแรกไม่ยอมกิน แต่พอเอาเอาปากจุ่มลงไปนิดนึงพอให้แบบรู้รสชาติแล้วก็เริ่มกินแล้วนะฮะเมื่อวานนี้เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ เดี๋ยวจะไปดูเด็กๆกันครับ มา ทุกท่าน เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักของอดิศรทุกๆท่านนะครับ เอาแล้วเว้ยเอาแล้ว หาพ่อมา หาพ่อเร็ว ปรับต้องปรับขาตั้งกล้องลงครับ พี่ ต้องฝึก ต้องฝึกเรียกเขาบ่อยๆแล้วพาเขาไปเล่น อ้าว ตาเอ๋ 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 เดี๋ยวเทนมกล่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเขาออกมาแนะนำตัวทีละตัว คุณแม่ไข่นุ้ย จ้า เมื่อวานกินนมกล่องครั้งแรกมอมแมมมาก กินเสร็จก็ต้องจับไปล้างนะครับ เอาไปเช็ด เขาหยอกกัน ก็อย่าเดี๋ยว ข้าวไปทิ้ง จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ตัวผู้ตัวที่หนึ่งจ้า ขอไข่ตัวที่หนึ่ง จะเอ๊ะ ดูตาแป๋วไหม ตัวผู้ครับตัวผู้ แน่จ้าจ้า เดี๋ยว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  ไข่นุ้ยจะกินนมจนหมดละ อ่านี่นี่นี่ ตัวเมียจ้า ไข่นุ้ย อ้าว อืม อืม หัดกินนมหัดกินนม อืม อึ๊บมานี่หน่อยเร็วตัวตัวหน่อยครับ อืมไม่ร้อง แงะ น่ารักจังเลยลูกไข่บ่าอันนี้ตัวเมียนะครับ ขอไข่ตัวที่สองจ้า ตัวเมียค่ะหนูเป็นตัวเมียค่ะ มันมีเลยค่ะ มันมีเลยค่ะ ตาเอ๋ ไข่น้อย อันนี้คือ ไข่ตุ๋นนะครับตัวนี้จะเอาไว้นะครับเป็นตัวผู้นะฮะ เอาไว้ ไข่ตุ๋นนะครับ อืมโอ้โหไข่น้อยกินหมดเลย ไข่น้อยมาขโมยกินหมดเลย อืม ไข่น้อยกินนมหมดเลย ไม่มีกรรไกรแล้ว กรรไกรผมอยู่ไหนครับ ครับ แม่ขโมยกินนมหนูหนูหมดเลย อันนี้ลูกมานี่ อืม จ้ะจ้ะจ้ะ ดูต้องดูไกลๆครับ จ้ะ จ้ะ อืม อืม เดี๋ยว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  จ้ะ จ้ะ อืมเอากินกินกิน กินกินครับกิน เอา อืม <laughs> เอา ดูแม่กินเนี่ยดูแม่กิน ดูแม่หนูกินน่ะนุ่นน่ะ อืมเห็นไหมน่ะเห็นไหมแม่กินน่ะ อืม อืม ด้วย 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 ร้องกันละงอ จ้าเอ๋ อือหือ อืม อืม อืมแก๊งตัวป่วน แก๊งตัวป่วนครับ อ๋อ อืม อืมอืม อืม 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 จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ เว้ยไปเป็นละเว้ยไปเป็นละเว้ย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปล้างเดี๋ยวจะไปล้างอยู่ เดี๋ยวจะเอาเด็กๆไปล้างนะครับหลังจากที่ อ่ะก็อดิศรลองให้น้องๆลองกินนมกล่องดูนะครับเป็นวันที่สองนะก็กินวันเล็กวันละน้อยแต่ก็กินอยู่ครับนะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็เอาไว้ให้แม่เขานะครับ ไม่ร้องค่ะไม่ร้อง เดี๋ยวจะทยอยล้างอ่าคราบนมที่ติดขาน้องนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวมดมานะจ๊ะ อ่ะก็อดิศรลองให้น้องๆลองกินนมกล่องดูนะครับเป็นวันที่สองนะก็กินวันเล็กวันละน้อยแต่ก็กินอยู่ครับนะ เดี๋ยวส่วนที่เหลือก็เอาไว้ให้แม่เขานะครับ ไม่ร้องค่ะไม่ร้อง เดี๋ยวจะทยอยล้างอ่าคราบนมที่ติดขาน้องนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวมดมานะจ๊ะ ครับตอนนี้ก็ส่งเด็กๆนะครับทำความสะอาด ตัวและขาแล้วก็ปากแล้วนะครับหลังจากที่ เมื่อกี้ กินนมกล่องกันนะครับ นี่ พากันนอนกองกันครับ อาจจะหนาวๆนิดนึงนะฮะเอาน้ำล้างนะครับ ผมว่า ถ้าพาออกมาเล่นบ่อยๆนี่อาจจะวิ่งตามผมได้นะฮะนะเริ่มเริ่มแบบว่าเห็นเรานะฮะแล้วก็อาจจะติดเริ่มติด นะฮะ นี่ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจด้วยนะครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยครับนะฮะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ